หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่มที่สิบแปดตอนหารือคดีฆ่าคน ในการประชุมช่วงเช้าวาลีฮ่องเต้เสด็จเข้าสู่ท้องพระโรงประทับนั่งบัลลังก์มังกรด้วยความท้อแท้อยู่บ้างพระองค์เป็นเจ้าชีวิตชมชอบสตรีนางหนึ่งกลับพบกับความผิดหวังความจริงส่งผลกระทบกระเทือนต่อพระองค์ไม่น้อยท่านทั้งหลายตามสบาย วาลีฮ่องเต้โบกพระหัตถ์อย่างเกียจคร้านพระสุรเสียงอ่อนล้าสร้างความประหลาดใจแก่เหล่าขุนนางเนื่องเพราะฮ่องเต้ให้ความสำคัญต่อพระบุคลิกในการประชุมช่วงเช้าเช่นนี้ไหนเลยปล่อยพระองค์ได้จำได้ว่าเมื่อสองปีก่อนนครหลวงเกิดภัยแล้งวาลีฮ่องเต้เสด็จไปยังหอเทียนฐาน ทรงประกอบพิธีขอฝนหลังจากผ่านพิธีกันอันยาวนานและซับซ้อนยังปฏิเสธไม่โดยสารราชรถทรงเดินเท้ากลับวังเช่นเดียวกับเมื่อขามาสร้างความตื้นตันใจแก่เหล่าขุนนางจนหลั่งน้ำตาวันนี้ไม่มีทูตานุทูตเข้าเฝ้าทั้งไม่มีขุนนางใหญ่เดินทางมาจากท้องถิ่นเข้าสู่นครหลวงจึงเริ่มหารือข้อราชการงานเมือง ซันเต๋อจือเพิ่งร้องขานว่ามีเรื่องใดให้กราบทูลขึ้นมาบังเกิดซุ้มเสียงดังว่าเฉินมีเรื่องกราบทูลพร้อมกับเสียงดังเป็นขุนนางชั้นที่หกชุดสีเขียวผู้หนึ่งเดินออกจากขบวนท้องพระโรงกว้างใหญ่ขุนนางบุญบูแบ่งเป็นสองแถวยืดยาวขุนนางชั้นที่หกยืนอยู่ที่ปลายแถวพอกล่าวจบคำก็ถือแผ่นฮุกวงเล็บเป็นแผ่นป้ายที่ประคองถือที่หน้าอกตอนเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทำจากหยกงาช้างหรือไม้ไผ่เดินออกมาถึงข้างหน้าบัลลังก์วาลีฮ่องเต้ทอดพระเนตรเช่นนั้นทรงหวั่นพระทัยอยู่บ้างขุนนางที่มีคุณสมบัติเข้าประชุมช่วงเช้าอย่างน้อยต้องเป็นขุนนางชั้นที่ห้าถึงสวมชุดสีแดงแต่มีบุคคลประเภทหนึ่งซึ่งมาได้โดยไม่ต้องเชื้อเชิญได้แก่ขุนนางอุ้ยซื่อซึ่งสามารถฟ้องร้อง ขุนนางชุดเขียวนั้นยืนยืดอกขึ้น ที่หน้าอกปักรูปสัตว์เขาเดียวซึ่งเป็นเครื่องแบบของขุนนางอุ้ยซื่อยามนั้นเขากราบทูลว่า ฝ่าบาท เฉินขุนนางเจียนฉาอุ้ยซื่อเส้นทางซ่านซีหลี่ป๋อเสียนขอให้เจ้าชีวิตกับขุนนางในที่นี้หารือคดีขุนนางจางกวนซื้อพื้นที่กุ้ยโจเย่เซียวเทียน ฆ่าถูซื้อทั้งสี่ วาลีฮ่องเต้พอสดับเช่นนั้นต้องตรัสอย่างไม่พอพระทัยว่าเฮ้ยนี่เป็นเรื่องเล็กน้อยยายต้องกระทำอย่างเอิกกระเริกให้ทำหนังสือขึ้นมาถึงข้าข้าจะส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบจัดการเอง หลี่อุ้ยซื่อกล่าวอย่างจริงจังว่าฝ่าบาทเย่เสี่ยวเทียนเป็นขุนนางท้องถิ่นภาคตะวันตกเฉียงใต้พฤติการของมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ไหนเลยถือเป็นเรื่องเล็กน้อย มีคำกล่าวว่าเขื่อนกั้นพันลี้พังคลืนเพราะรังมด ครั้งกระโน้นรัฐอูรัฐชูทำสงครามเพราะต้นมอนต้นเดียวขุนนางท้องถิ่นผู้หนึ่งยังไม่สำคัญกว่าต้นมอนต้นหนึ่งหรือ ความน่ากลัวของขุนนางอุ้ยซื่อนอกจากพวกเขาถือเหตุผลแล้วก็ยังมีความสามารถในการเอะอะโวยวายพิรี้พิไรไม่หยุดหย่อนว่านลี่ฮ่องเต้เพียงรับสั่งประโยคเดียวหลี่อุ้ยซื่อก็กล่าวทักท้วงไม่เลิกรา จึงตรัสบทว่าตกลงตกลงหารือความผิดของเย่เสี่ยวเทียน ไม่ทราบท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร ก่อนหน้านี้คณะเน่ยเก๋อส่งหนังสือราชการถึงทุกหน่วยงานบรรยายพฤติการที่กุ้ยโจของเย่เสี่ยวเทียนให้ทราบเหล่าขุนนางบุญบูจึงทราบดีที่ผ่านมาแม่ทัพบูแทบไม่ปรีปากกล่าววาจาคดีของเย่เสี่ยวเทียนก็ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขา แต่วันนี้กลับมีแม่ทัพบูแสดงความเห็นว่าเย่เสี่ยวเทียนลงมือป้องกันตัวต้นเหตุสืบเนื่องมาจากถูซื้อที่เสียชีวิตเหล่านั้นไม่เห็นราชสำนักอยู่ในสายตาเย่เสี่ยวเทียนทำการป้องกันราชสำนักมิเพียงไม่มีความผิดทั้งยังมีความดีความชอบขุนนางอื่นมีความเห็นที่แตกต่างเสนอให้ประหารลดตำแหน่งปลดออกในประเทศลงโทษเปรียบเทียบปรับว่านลี่ฮ่องเต้วันนี้คุณข้องพระทัยพอเปิดหัวข้อสนทนาเป็ดหนึ่งตัวกลายมาเป็นเป็ดห้าร้อยตัวส่งเสียงกิลีกัวลาวุ่นวายว่านลี่ฮ่องเต้จึงหันไปทางขุนนางโซ่ฟูเซินสือสิงตรัสว่าเซินเก๋อเหลาคิดเห็นอย่างไรเซินสือสิงกรอกกลิ้งจนกลมเกลี้ยงเขาย่อมทราบว่าฮ่องเต้ทรงแค้นเย่เสี่ยวเทียนหากตัดสินประหารเย่เสี่ยวเทียนจะสร้างความพอพระทัยแก่ฮ่องเต้แต่ในฐานะตัวแทนของขุนนางบุญเขาดูออกว่าขุนนางบุญส่วนใหญ่เอ็นเอียงไปทางผ่อนผันเย่เสี่ยวเทียนจึงเสนอวิธีประนีประนอมกล่าวว่าเฉินผู้เฒ่าเห็นว่าพฤติการของเย่เสี่ยวเทียน มีความผิดไม่อาจละเว้น แต่มีส่วนที่ให้อภัย ควรจะลงโทษโดยเนรเทศหรือว่าปลดออก ว่าลี่ฮ่องเต้ก็ทรงทราบว่าตอนนี้ไม่อาจจะประหารเย่เสี่ยวเทียน คำตอบของเซินสือสิง เป็นที่พอพระทัยอยู่บ้างจึงผลักเรือตามน้ำตรัสว่าเซินเก๋อเหลา กล่าวมีเหตุผลเย่เสี่ยวเทียนฆ่าทูซือแต่ก็มีเหตุควรให้อภัยให้ปลดออกจากตำแหน่งเนรเทศไปยังฉงโจวหยาเพิ่งรับสั่งจบขุนนางบุญที่ท้ายแถวบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าเฉินคัดค้านเฉินมีเรื่องกราบทูล พร้อมกับเสียงดังขุนนางชุดเขียวผู้หนึ่งเดินออกมากล่าวว่าเฉินขุนนางเจียนฉาอุ้ยซื่อ เส้นทางชานตุงหลิวเหิงอี้ขอฟ้องร้องเซินสือสิงด่วนตัดสินใจข่มเหงฮ่องเต้เจ้าชีวิต เหล่าขุนนางเห็นเช่นนั้นคึกคักอักโขเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับขุนนางฝ่ายบริหารกับขุนนางฝ่ายตรวจสอบไหนเลยไม่กังวลสนใจได้หลิวอี้ซื่อสร้างชื่อจากการถูกฟาดโบยแทนเย่เสี่ยวเทียนยามนั้นกล่าวว่าทุกหน่วยงานล้วนจัดทำบันทึกเขาเฉิงปู้ จดบันทึกความดีความชอบกับความผิดพลาดของขุนนางส่งไปให้กับคณะเนยเก๋อเลื่อนหรือว่าลดตำแหน่งกรมพลเรือนกับกรมกลาโหมคัดเลือกขุนนางต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะเนยเก๋อเท่ากับว่ากรมพลเรือนกับกรมกลาโหมตั้งขึ้นลอยๆยังมีผู้ตรวจการทำการใด ต้องสอบถามคณะเนยเก๋อขุนนางโซ่ฟูคณะเนยเก๋อกระทำตามอำเภอใจเท่ากับว่าเจ้าชีวิตตั้งขึ้นลอยๆปฐมกษัตริย์ราชวงศ์เคยตรากฎห้ามลูกหลาน แต่งตั้งใจเสี่ยงวงเล็บมหาเสนาบดีขุนนางใดบังอาจตั้งตนเป็นใจเสี่ยงให้ประหารตอนนี้ขุนนางโซ่ฟูคณะเนยเก๋อแม้เป็นเก๋อเหลาแต่เฉกเช่นกับใจเสี่ยง เฉินขอให้ประหารซินเก๋อเหลาเพื่อรักษาราชสำนักไว้ทั้งขอให้ลดอำนาจคณะเนยเก๋อเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ เซินสือสิงรวบรัดหมดจดยิ่งขณะที่หลิวอี้ซื่อเอ่ยชื่อของเขาเขาก็ถอดหมวกประจำตำแหน่งลงมา เมื่อหลิวอี้ซื่อประกาศความผิดของเขาเซินสือสิงก็คุกเข่าลงกับพื้นนี่ถือเป็นกฎขอเพียงขุนนางอี้ซื่อฟ้องร้องกล่าวโทษ ท่านจะถอดหมวกคุกเข่าลงน้อมรับคำสั่งสอนรอจนฮ่องเต้ตรัสถามท่านค่อยยื่นอุทธรณ์ว่าลี่ฮ่องเต้ทอดพระเนตรเซินสือสิงตรัสถามว่าสินเก๋อเหลา ท่านมีคำพูดใดจะกล่าว เซินสือสิงทราบว่าความขัดแย้งระหว่างเขากับขุนนางวี่ซื่อสะสมมานานวันนี้หลิววี่ซื่อฉวยโอกาสโจมตีเขาจึงกล่าวแก้ต่างว่าทุกการตัดสินใจของคณะเนยเก๋อล้วนเสนอต่อฝ่าบาทไม่เคยกระทำการตามอำเภอใจหากบอกว่าคณะเนยเก๋อประพฤติมิชอบคิดลดอำนาจคณะเนยเก๋อเจกเช่นพอเกิดสำลักก็เลิกรับประทานหากขุนนางวี่ซื่อเห็นว่าเฉินผู้เฒ่าใช้อำนาจบาดใหญ่เฉินยินดีลาออกกลับสู่บ้านเกิด แต่ภารกิจของคณะเนยเก๋อไม่อาจแก้ไข เขาพอกล่าวเช่นนี้ เท่ากับเปรียบตัวเองเป็นตัวแทนของขุนนางบุญที่อยู่ฝ่ายบริหารจึงได้รับการสนับสนุนจากขุนนางบุญทั้งหมดปรากฏว่าขุนนางอันดับสองสีกวา อันดับสามหวังซีเจีย ผู้ดูแลหกกลมเก้าขุนนางขุนนางทุกระดับชั้นพากันคุกเข่าลงสนับสนุนเมื่อเป็นเช่นนี้ในขบวนขุนนางบุญของคงเหลือแต่ขุนนางจัวตูอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอี้ยนเย่เชียนฉือกับขุนนางโย่ตูอุ้ยซื่อสำนักตูฉาเอี้ยน เอียนเยี่ยเฟยอยู่ในสภาพไก่ทองยืนขาเดียว ทั้งสองสบตากันวูบจากนั้นก็เดินออกมาคุกเข่าลงถอดหมวกประจำตำแหน่งกล่าวว่า เซินกวาเหลาคารมคมกลิบแต่ความประพฤติเล่าดูจากคดีของเย่เซียวเทียนไม่ใช่ตัดสินเพียงลำพังหรอกหรือ เมื่อขุนนางอุ้ยซื่อไม่อาจทักท้วงเฉินก็ขอลาออกจากตำแหน่งกลับสู่บ้านเกิดไปเลี้ยงจิ้งหรีดแมงสดิ้งส่งตลาดไทยหากเป็นยามปกติว่าลี่ฮ่องเต้โปรดที่ขุนนางฝ่ายปกครองกับขุนนางฝ่ายตรวจสอบขัดแย้งกันแต่ยามนี้กลับตัดสินพระทัยปกป้องเซินสือสิงเหตุผลรวบรัดยิ่งขุนนางโซ่ฟูยังเชื่อฟังวาจาขณะที่ขุนนางวี่ซื่อเกิดความเหิมเกริมควรที่จะสะกดเอาไว้จึงตรัสเซินเก๋อเหลากล่าวมีเหตุผล หลิวอี้ซื่อฟ้องร้องเกินไปข้าไม่อนุญาตให้เซินเก๋อเหลาลาออกเชิญลุกขึ้น เซินสือสิงความจริงไม่คิดไปอยู่แล้วพอฟังก็สวมหมวกลงบนศีรษะผุดลุกขึ้นยืนว่าลี่ฮ่องเต้ทอดพระเนตรเย่เชียนฉือกับเอียนเย่เฟยที่คุกเข่าอยู่แล้วตรัสว่าขุนนางอุ้ยซื่อมีหน้าที่ตรวจสอบเหล่าขุนนางเพื่อให้พวกท่านกล่าวอย่างเต็มที่ราชสำนักอนุญาตให้สามารถกราบทูลทุกเรื่องราวพวกท่านร้องขอลาออกหรือคิดข่มขู่เราเจ้าชีวิต พระกระแสรับสั่งนี้หนักหนาเกินไปเย่เชียนฉือกับเอียนเย่เฟยรีบโขกศีรษะกล่าวว่าเฉินไม่กล้าเฉินไม่มีความคิดเช่นนี้ขุนนางโย่ซื่อหลางกรมพิธีการหลินซื่อเอียนส่งเสียงกระแอมเดินออกมาแล้วกล่าวว่า กระโถนไหมท่านต้องละกงกงเรากลืนไปแล้วเย่เซียวเทียนควรจัดการอย่างไรเฉินมีความเห็นประการหนึ่งขอฝ่าบาททรงวินิจฉัย ว่าลี่ฮ่องเต้ตรัสว่าหลินชิงวงเล็บขุนนางแซ่หลินบอกได้อย่างเต็มที่หลินซื่อหลางน้อมกายลงแล้วกล่าวว่าเฉินเห็นว่าเย่เซียวเทียนฆ่าถูซื้อพื้นที่กุยโจสี่คนแม้มีความผิดแต่ถูซื้อทั้งสี่ไม่เห็นราชสำนักอยู่ในสายตาคิดลอบสังหารขุนนางที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นถือเป็นความผิดร้ายแรงเช่นกันเย่เซียวเทียนถูกกดดันให้ตอบโต้มีเหตุควรให้อภัยดังนั้นเฉินควร ลดตำแหน่งเย่เซียวเทียนจึงจะสอดคล้องกับกฎที่ต้าหมิงเราตราไว้ เพิ่งขาดคำก็บังเกิดเสียงร้องดังว่าเฉินคัดค้าน ปรากฏว่าคนที่คัดค้านกลับเป็นขุนนางจวดซื่อหลางกรมพิธีการเกาฉีอี้ ที่ผ่านมาขุนนางใหญ่ทั้งสองเป็นคู่แข่งกันหลินซื่อหลางมีอายุอ่อนกว่าเกาฉีอี้ซึ่งก็มีความรู้ความสามารถมีสายสัมพันธ์กับขุนนางใหญ่หน่วยอื่นเกาฉีอี้ถือเป็นคนคุกคามต่อเขายามนี้จึงกล่าวโต้แย้งเห็นว่าควรเนรเทศเย่เซียวเทียนไปยังพื้นที่ฉงโจว หลังจากนั้นขุนนาง หลางจงแผนกเข่ากงซือกรมพลเรือนเหวินจูเซิง ขุนนางต้าฝูซื่อหูเฉิงซื่อตลอดจนขุนนางอื่นพากันออกมาแสดงความเห็นวุ่นวายจนกลายมาเป็นสงครามน้ำลายเหมือนเซียนแปรวิจารณ์มวย <laughs> ในท้องพระโรงพลันมาเกิดเสียงพระสวนดังกังวานที่แท้ว่านลี่ฮ่องเต้ทรงยืนขึ้นเสด็จไปยังหลังฉากกั้นไม่นานให้หลังซันเต๋อจือก็ถือราชโองการจากพระตำหนักเฉียนชิงกงออกจากวังไปยังจุดพักมาว่านลี่ฮ่องเต้ทรงรังเกียจเหล่าขุนนางที่วางตัวเคร่งขรึมหากเปรียบเทียบกับคนเหล่านี้เย่เสี่ยวเทียนกลับไม่น่าชังแล้วว่านลี่ฮ่องเต้หลังจากตัดสินโทษเย่เสี่ยวเทียนก็เอนพระวรกายกับพระที่นั่งหลับพระเนตรลงซันเต๋อจือทราบว่าตอนนี้ฝ่าบาทคับข้องพระทัยจึงไม่กล้ากล่าวมากความรีบอัญเชิญราชโองการออกไปผ่านไปเนิ่นนานว่านลี่ฮ่องเต้ค่อยลืมพระเนตรอย่างช้าๆแต่แล้วก็ทรงงงงันวูบที่เบื้องหน้าพระองค์คุกเข่าด้วยคนผู้หนึ่งคนผู้นี้ความจริงไม่สมควรปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าพระองค์ดังนั้นตรัสโพล่งว่าเสี่ยวไป เจ้าไม่ใช่เจ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือ ขันทีที่ชักนำฉีปออีเข้าวังเรียกว่าซุนเสียนซุนเสียนขณะจะกราบทูลเรื่องราวที่เขาพบเห็นฉีปออีฉีปออีชิงใช้หัวเข่าแทนเท้า เข้ามากอดพระบาทว่านลี่ฮ่องเต้ไว้ร่ำไห้รำพันว่าฝ่าบาทบ่าวแทบจะถูกผู้คนทุบตีจนตายขอฝ่าบาทช่วยชำระความให้กับบ่าวด้วย ว่านลี่ฮ่องเต้ตรัสด้วยความฉงนพระทัยว่าเจ้าไฉนรอดชีวิตมาได้ซันเต๋อจือมิใช่บอกว่าเจ้าสิ้นใจตาย เคลื่อนย้ายออกจากวังไปบรรจุฝังหรอกหรือ ฉีปออีคร่ำครวญว่าถูกแล้ว บ่าวมีชะตากล้าแข็งตอนนั้นบ่าวเพียงลมหายใจขาดห่วงต่อมาค่อยฟื้นคืนสติมาดีที่โลงไม้ตอกตะปูไม่แน่นหนา ดินข้างบนก็ไม่หนาหนักบ่าวจึงคืบคลานออกมาเนื่องจากนครหลวงมีคำสั่งห้ามออกจากบ้านยามวิกาลบ่าวไม่กล้าเคลื่อนไหววุ่นวายรอจนฟ้าสางค่อยกลับมา ฉีป๋ออีไม่บอกว่ามีคนขุดหลุมฝังศพเพราะเกิดจากความเห็นแก่ตัวคนโบราณเชื่อเรื่องโชคชะตาหากคนผู้หนึ่งต้องตายแน่นอนกับไม่ตายแสดงว่าคนผู้นี้มีชะตากล้าแข็งหากว่าฮ่องเต้ทรงเชื่อเช่นนี้จะให้ความสำคัญกับเขาเป็นพิเศษซุนเสียนที่ด้านข้างหัวเราะเฮอะฮะกล่าวว่า <laughs> ลมหายใจจะขาดห่วงความจริงยังหายใจรวยรินสันกงกงกลับไม่พบเห็นแทบฝังเสี่ยวไปทั้งเป็นคนที่หายใจรวยรินกลับสามารถเตะโลงเปิดออกตะกายขึ้นจากหลุมดิน <laughs> เป็นตะเงืดกระดอกระเดีย <laughs> นางเงืดไม่ทันกล่าวจบว่าลี่ฮ่องเต้ก็ทรงขึงพระเนตรใส่จึงหุบปากลงกล่าวว่า เบาปากมากไป ขันทีในวังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายตอนนี้ขันทีที่ประจำวังตะวันออกเมื่อครั้งว่าลี่ฮ่องเต้มีศักดิ์ฐานะเป็นไทจือใหญ่ที่สุดขณะที่ขันทีวังตะวันออกแบ่งเป็นสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายเวยเฉาซุนเสียนและหวังอัน อีกฝ่ายหนึ่งก็คือซันเต๋อจือซึ่งสองฝ่ายต่อสู้ช่วงชิงกันตลอดมาพอมีโอกาสจะหยอดยาหยอดตาใส่อีกฝ่ายว่านลี่ฮ่องเต้หันไปทางฉีป๋ออีตรัสว่าเจ้าบอกเองฉีป๋ออีตะกุกตะกักว่าไม่ไม่ไม่มีแล้วบ่าวพอฟื้นคืนสติก็ก็คืบคลานออกจากเขตสุสานรอจนฟ้าสางค่อยเข้าวังแต่ป้ายประจำตัวของบ่าวสูญหายไปความจริงเข้าวังไม่ได้ดีที่ซุนกงกงผ่านไปได้ฟังคำร้องทุกข์ของบ่าวค่อยนำตัวบ่าวเข้าวัง ว่านลี่ฮ่องเต้ตรัสเสียงอ่อนโยนว่า เฮ้ยเจ้าได้รับความลำบากเพราะข้าข้าจะจดจำขึ้นใจตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนหลังจากนี้ย้ายไปช่วยงานซุนเสียนเถอะ ซุนเสียนเป็นหนึ่งในขันทีคนสนิทของว่านลี่ฮ่องเต้รั้งตำแหน่งขันทีอุ้ยมาเจี้ยน เพียงรองจากซันเต๋อจือซึ่งอยู่ในตำแหน่งขันทีซือหลี่เจี้ยนฉีป๋ออีความจริงสังกัดขันทีซือหลี่เจี้ยนแต่ทำงานเบ็ดตะเล็ดยามนี้ฮ่องเต้รับสั่งโยกย้ายฉีป๋ออีไปสังกัดซุนเสียนย่อมไม่ทำงานเบ็ดเตล็ดอีกสร้างความยินดีแก่ฉีป๋ออีแทบคุ้มคลั่งรีบโขกศีรษะกล่าวขอบพระทัยฝ่าบาทฉีป๋ออีติดตามซุนเสียนออกมาซุนเสียนอนุญาตให้ฉีป๋ออีพักผ่อนสักหลายวันค่อยไปหาตนเองฉีป๋ออีค่อยกลับที่พักหลังจากที่เขาตายแล้วขันทีที่ทำงานเบ็ดเตล็ดหลายคนก็ฮุบเงินของเขาไปตอนนี้ผู้อื่นยังไม่ตายก็ยังโยกย้ายไปอยู่กับขันทีอุ้ยมาเจี้ยนเหล่าขันทีที่ทำงานเบ็ดเตล็ดไหนเลยกล้าล่วงเกินไม่เพียงคืนเงินให้ก็ทั้งยังชดใช้เพิ่มให้อีกหลายเท่าหลังจากนั้นฉีป๋ออีออกจากวังไปพบกับหลี่จิ้งจงยัดเงินก้อนหนึ่งให้สร้างความยินดีแก่หลี่จิ้งจงยิ่งผ่านตัดใจขอติดตามฉีป๋ออีเข้าวังยามนั้นซันเต๋อจือเดินทางถึงจุดพักมาอ่านราชโองการต่อเย่เซียวเทียน ต่อจากนั้นเย่เสี่ยวเทียนเพิ่งลุกขึ้นเสี่ยอิงอิงก็วิ่งออกมาจากห้องโถงซักถามว่าเสี่ยวเทียนเกอฝ่าบาทบอกว่าอย่างไรเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางกล่าวว่า <laughs> เรากลับบ้านได้แล้ว เป็นความจริงหรือเสี่ยอิงอิงอุทานออกมากล่าวถามว่าฝ่าบาทไม่รังควานท่านแล้ว เย่เสี่ยวเทียนยืดอกขึ้นแล้วกล่าวว่าตัวเราเป็นใคร <laughs> กล่าวพลางก็ม้วนราชโองการปกปิดข้อความลดตำแหน่งเป็นขุนนางหลี่มู่หากยังปกครองดูแลเขาหนิวโถเอาไว้